บ่ดีดอกเขาว่า
ครับสวัสดีครับมื้อนี้นะครับ อยู่กับพี่สิงห์ครับ มื้อนี้
สิเดินทางกลับ
สิเดินทางกลับครับ
เออ
ก่อนสิเดินทางกลับนั่นก็กินข้าวนำพี่สิงห์ก่อนครับช่วงเช้าๆนี่ครับพี่สิงห์ เลาสิกลับแล้วครับ <laughs> หลังจากที่อยู่มา2มื้อครับช่วงเสาร์อาทิตย์ครับ <coughs> นอนค้างคืนอยู่นี่ครับ พี่สิงห์ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำดีมากครับวันนี้โอ้ย มื้อนี้ สิเดินทางกลับมื้อนี้ครับนี่ผมก็สิกินข้าวนำเพิ่นซะก่อนครับเพิ่นเอิ้นกินข้าวนำ ครับ
มากินข้าว
<coughs> ผมก็ขับมอไซค์กลับบ้านครับกลับ
ถึงเงิน
พุ่นนะครับแถวยางตลาดบ้านผมแหละเส้นทางกาฬสินธุ์ ครับเราก็สิกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วก็จั่งสิค่อยกลับนะครับ
รุดเลยนะ
หมกอิหยังน้อพี่
หมกปลา
ปิ้งไส้กรอกทอดปลาครับปิ้งไส้กรอกหมู
สมนัว
ครับ หมกปลาลาบก้อยที่ก้อยที่เหลือที่มาคั่ว
หมกปลา แม่งกินมือคือมะขว
กินมื้อมาคั่วครับ เข้าท่า มาเด้อมาเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง พี่สิงห์ดูแลดีมากครับ2มื้อที่ผ่านมานี่ ครับ เริ่มออกมาแต่วันศุกร์แม่นบ่พี่สิงห์ วันศุกร์ มาแต่วันศุกร์
มันสุก
ครับ ก็ นั่นครับขี่รถมอไซค์มา
เฮ้ย เห็นบ่
แม่นตั่ว
วันเสาร์
วันเสาร์
อ่านมาวันเสาร์
เริ่มมา วันเสาร์อ๋อ
ยามมื้อแลง
เสาร์ยังมาแรง
ครับครับ ครับ
ไปตกปลาแล้วก็
อืม
กลับมาเฮ็ดเมนูเนี่ยเฮ็ดหยังกิน
อืมอืม
นอนสองคืน
ครับ
ปลากันแสบคือเก่าไปปลา
อากาศดีอยู่ เจ้ารุ่นก็สิมาอีกครับท่านผู้ชมเนาะพี่สิงห์เนาะเพิ่นก็สิมาให้ผมเฮ็ดคอมพิวเตอร์ให้สอนคอมพิวเตอร์ ครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิซื้อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ครับ แต่ว่าก็จักสิแม่นมื้อใด <laughs> บอกบ่ถูกครับ
โน้ตบุ๊กมาก่อน
ครับ ครับข้าวมื้อนี้เพิ่นแซ่บอยู่ครับ กับข้าวกับน้ำโอ้
แต่เพื่อเก่า
เนาะ
แต่เพื่อเก่ามา
ฮะ
แต่เพื่อเก่าปะ
แอบคือเก่า แอบหลายกว่าเก่านะมันคือว่าคือเก่า
กินกินให้อิ่ม
แอบเพิ่ม
จะได้มีแรงสู้งาน
เฮ็ดงานเฮ็ดขยันเด้อว่ะ จะไปกินเหล้า ช่วงเฮ็ดงานเด้อ กินเหล้าช่วงเฮ็ดงานนี่บ่ได้เด้อบ่ได้มาเด้อเจ้า
บ่ให้กินแล้วเศร้ากินแล้ว
แบบ
เทศกาลยังกิน
มีงานดีแล้ว ช่วงฉวยโอกาสเฮ็ดรถ ของอ้ายอะ อยู่บ้านก็บ่ค่อยได้เงินหลายเท่าเพิ่นดอก เขาจ้างให้50-60 บาทค่าละร้อยก็บ่คุ้มแม่นบ่พี่สิงห์ อยู่แถวบ้านผมอะ
อืม
เจ้าได้ เจ้าเฮ็ดงาน ได้300 7 โมงฮอด5 โมงแลงอะ
อืม
กับไหน300คุ้มแล้ว
บางมือก็บ่ฮอด
ฮะ
บางมือก็บ่ฮอด5 โมง
บ่
อืม
เฮ็ดงานบ่าย 2บ่าย 3ก็กลับแล้ว
มันเจอกับบ่าย 3 กลับแล้ว
โอ้ โอ้บ่าย 3กลับโอ้มันก็ดีปานนั้นตัวนี้
แล้วแต่
กูจะไปหน้างานครับ
แล้วเร็ว
9 โมง
อืม เออก็ดีแต่ว่า
9 โมงหาเรื่องมือไปซื้อของ
บ่ได้เฮ็ดงานช่วย
10 โมง
อืม อืม
ไอ้บ่ได้ฟิกตายตัวว่าของงาน8 โมงเลิก5 โมงตรงบ่แม่น
อืม
อันนี้
อืม
อยู่แบบพี่น้องก็คืออยู่นำกันไปเลย
ครับ
ไอ้ผ้าเขาจักโมงก็ได้เฮ็ดตอนนั้นน่ะ
ครับ อืม
บางเทื่อ3 โมงเลิกแล้ว
ครับโอ้ ดีตอนนี้เนาะ นึกว่าเลิกบ่าย5 โมงจ้ะ
อืม
บ่
อืม
ถามมอดเบิ่งเด้อ
เทื่อกะเที่ยง
อืม
ถามมอดเบิ่งมันหยัง
อืม
เทื่อกะ10 โมง
อืม
หาเรื่องมือก็เที่ยงกลับแหละ
โอ้ก็ดีแต่ว่า <laughs> พอเฮ็ดได้แล้วเนาะ <laughs> มันคนอื่นก็คือสิบ่ได้รับมาสิรับแต่ไอ้มอดผู้เดียวมาพี่จริง <laughs> ซอยเดียวเรา <laughs> เฮ็ดหลายคนบ่ได้หรอก
ระบบงานเป็นคือ
อืม
ตาม
อืม
แล้วก็ไปแล้วไว้กับเป็นคือ
บางเทื่อไปหลังใดแล้วนี่ก็กลับเลย
แล้ว
อืม อืมเป็นจังซั่นว่าติ
พี่สิงห์น่ะเหลือตูนมอดก็เลยอยากให้มอดกลับมาเฮ็ดงาน
อืม
เฮ็ดตัวใหม่
อืม
กลับไปก็ต้อนรับ FC คือเก่าหั่นตั่ว
<laughs>
กินเหล้าเป็นหมู่เพิ่นก็
เออ
มาหาอีกบ่
เออ ก็สิมาหาเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาล
ยังเห็นผมกลับไปแท้เราก็สิมาล่ะ
อ๋อ
หมอนั่นน่ะ
อืม
เดี๋ยวก็ไปขอต่อเสียบปลั๊กไฟบ้านผมคือเก่า เสียงลงเสียงไฟ
มาผ่อนคลายล่ะ
จานมาเร็วจานเร็ว
เดี๋ยว
อืม
ผมจะเก็บค่าไฟของเราอยู่หรอ ไปนอนเล่นอยู่หยังว่าคิดอยากเราก็ใช้ผมซื้อเหล้าอะ ครับแบ่งให้ผมใช้30-40 บาท <laughs> ค่าไปซื้อเหล้าให้
อืม เอากินเลยเด้อ ไอ้พ่อเลย
ครับเอ้า กินไว้อะพี่สิง
พ่อได้กินหอมบ่หลายหรอก กินทำนี่ก็ยังอ้วนอยู่บ่เท่าอยู่พี่จุพี่ตุ้ยอยู่นี่
ครับอืม
เออ กิน
ใส่กินเขาบ่ไหลเลย เขาแรงเนี่ยมือแรงมันก็ถามหมอดเราเนี่ย
ครับ
ถ้าพี่เดียว ไอ้กินเขา
ครับอืม
หายป่วย
เขาบางมือกินเขา เมื่อไรถ้าพี่
อืม
อยู่
ครับ
จะมอดนี่สองถ้วย
สองรอบว่า เลิกไม่กินลงมาอยาก
สองถ้วยบ่พอ รอบเลิกอีก
เขาย่าง ลงมาเติมก้อน
นี่กินของสิมันเหลือเอาไว้หลังตู้
ยุคนี้
เด็กๆมอดกับมาดมอดกับมาดหากินยังก็
ไปใช้ฝนตกก็ได้เอาแปลงไป เอาให้ ติ๊กติ๊ก
เอา ยังบ่เบิดติ
นะเอาไว้ใน เบาะรถ
อัน ตายังบ่เบิดแกะบ่เบิด
เอาไว้เดี๋ยวผมเอาไว้เอง
ใส่ถุงไว้เด้อ
ครับ
เก็บปลาได้กับเขาไปกินพร้อมโอ้ยมันจะดีทำไรอันเลย
อืม
เนี่ย แบ่งปลาไปให้อัน ไว้จะทอดกิน
อืม
เนาะอันเนี่ย
งานครับ
โอ้ยแดดเดียวย่างดี
ครับ
ใส่ถุงไว้เดี๋ยวมันมีอีกอยู่ใส่ถุงไป นี่ อันนี้ก็ ปลาสม นี่ เฮ็ดปลาสมไว้แบ่งอันไปกินอยู่บ้าน
เอามาเจ้าลูก
มากินข้าวเดี๋ยวก่อนเร็วมามามานี่มา มานี่ มาพี่เร็ว มา เดี๋ยวเอาข้าวเดี๋ยวของไง
ลงมาลงมา
เอาเลย
ไม่
อันนี้ เรือมันไปเด้อ อีกนี่อันเจียวไป เออ อีกนี่หมอเจียวไปกินอยู่หน้างาน แยกคนละกระติกหนึ่ง คนละหม้อ เดี๋ยวไอ้เฮ็ดไอ้ปูกระเบื้องอยู่หลังในหม้อแล้วก็เดี๋ยวไอ้เขาไป หับแล้วก็เดี๋ยวค่อยเตลิดไป
บ่น่าสิโดนดอกคิดว่า
ครึ่งมือพุ่นแล้ว เที่ยงพุ่นแล้ว
เป็นไง กัน
ปู โดนไปนำเลย
กินเลย
ก็ดีเดี๋ยวก็เอากล้องเลย
อืม กินข้าว
หมดกิน ทานก็
มากินข้าวนอก
เรื่อยๆเอาแก้วกินน้ำ ไปเลี้ยงบอลลงมา
กินอิ่มนั้น
ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สิงห์มากๆครับที่เพิ่น ดูแลอย่างดีครับ ครับมื้อที่ผ่านมาครับ มื้อนี้ผมจะกลับบ้านแล้ว <laughs> พี่สิงห์ก็ไปเฮ็ดงานครับ
อืม
ไปเฮ็ดงานเนาะพี่เนาะ มื้อนี้
ออกงานครับ
เขางานไปแต่เช้า ผมก็จะกลับบ้านเหมือนกันนะ
เดินทางปลอดภัยน้อง
ครับผมก็พี่มอดเราก็อยู่นี่แหละบ้า เรามาเฮ็ดงานทีนึงแล้วผมจะกลับบ้านผู้เดียวครับ ขอบคุณที่เพิ่นเอาให้ครับโอ้ขอบคุณหลายๆ
ไป ค่าน้ำมัน
ค่าน้ำมันขอบคุณครับพี่ครับครับขอบคุณหลายๆ ก็ได้ช่วยกินน้ำครับ <laughs> กลับบ้านก็ได้เติมน้ำมันด้วย <laughs> ขอบคุณ พี่สิงห์มากๆครับกับแฟนเพิ่นครับ ที่เลี้ยงดู
อืม
ที่ผ่านมาครับ
มึงเทิงได้หลอกบ่น่ะ
อันเที่ยวหน้า ก็มีหยังก็สิถ่ายเบิ่งคือเก่าแหล้วครับแต่มาเล่นน้ำเพิ่นก็ได้ คิดว่าสิมีโอกาสอยู่เนาะพี่สิงห์เนาะ ครับผม ครับเดี๋ยวเบิ่ง ได้ก็สิถ่ายเบิ่งอีกครับ ขอบคุณสำหรับเรื่องของอาหารการกินน้ำพร้อมครับขอบคุณพี่สิงห์
น่าก็มาเล่นน้ำไว้
กับแฟนเพิ่นมากๆเพิ่นเอาให้ครับพวกส้มปลาพวกไอ้ปลา
แฮะ
แดดเดียวปลาแห้งครับเพิ่นให้ผม
มา
ไว้ไปทอดกินครับเดี๋ยวไหนๆก็สิรีวิวทอดให้ท่านผู้ชม เบิ่งอยู่ดอกจะสิเฮ็ดกินให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ดอก <laughs>
มีผู้สาวมากอะมานำไหนอัน
ว้ายว่าไปทั่วที่ นี่ผู้สาวมันจะเข้าไปเรียนในมอขอแล้วผม
ห้อง เจ้
<laughs> ไปเรียนสาวฟังพยาบาลแล้ว
แม่นเลย นั่นละสอนมานำตัว
<laughs> สาวอันนั้นนี่พี่สิง
ถ้ามาเที่ยว
พยาบาลศาสตร์ <laughs> ตะกี้เขาไปเรียนได้ผมไปเรียน <laughs> ไปได้ เฟซเขา <laughs> ขอบคุณหลายๆครับที่ รับชมครับ